ครับผมนะวันนี้ปีใหม่นะผม อ่าผมจะพามาชมนะผม เรียกว่าเทศกาลปีใหม่นะปีใหม่แบบ สงกรานต์นะเขาทำบุญที่วัดกันอ่าทำบุญอะไรยังไงกันตอนนี้ผมมาที่วัด ชุมชนชาวไตนะผมเคยมาหลายครั้งวัดป่าแต่พระคำผม เวลาเขาปีใหม่ปีใหม่นี่เขาจะมีอะไรกันมั่งนะโน่นเห็นกล้อง ชาวบ้านเขาเนี่ยว่าเยอะมากมาย อ่าตรงนั้นเป็นวิหารเขาเดี๋ยวจะพาเดินชมนะไม่รู้ว่ามีอะไรมั่ง อ่าก็ หลากหลายที่นะผมเวลาช่วงสงกรานต์ปีใหม่เขาจะมีการเข้าวัดทำบุญกันแล้วก็จะพาไปดูนะ แล้วก็วิธีของเขา รถจอดเต็มบางทีเคยมาโล่งๆตอนนี้รถเต็มนะผม แล้วก็จะดูเขาขายเขามีร้านขายของนะให้ดู ก็คล้ายๆเป็นกลายเป็นตลาดนัดนะผม ให้ดู ขายอะไรกันมั่ง ขายหวยขายลอตเตอรี่ก็มีนะผม อ่าชุมชนนี้เป็นชุมชนชาวไตนะอยู่ที่อำเภอแม่สายนะผม อ่ามีเด็กทานขนมด้วยเด็กชาวไต อ่า ให้ดูก่อนได้จะมีร้านค้าร้านรวงนะมา ตั้งแผงขายของบริเวณวัดเขาเรียกว่ากาดนัดกาดมั่วแบบโบราณเขาจริงๆนะผมแบบถ้าทางเชียงตุงถ้าเวลาเขามีงานเขาจะขายของที่วัดอะคล้ายๆตลาดงานวัดก็ว่าได้นะผม โน่นชาวบ้านเขาไปดูในวัดวิหาร พระเขาอยู่ด้านในนนเดี๋ยวจะพาไปดูนะ ขายของกัน
ครบเดือนมาอยู่ที่ หลายจังหวัดไม่ว่าจะเป็นแม่ฮ่องสอนจังหวัดเชียงใหม่ ผลกระทบหนักที่สุดก็คือที่กรุงเทพ
ก็สินค้าอาหารของกินของที่เขาจะเตรียมทำบุญตรงนี้ คล้ายๆขายแบบของชำเอามาวางตรงนี้นะผมบางคนมาที่วัดไม่รู้จะซื้ออะไรก็ ซื้อตรงนี้นะผมแล้วก็เอาไปทำบุญตรงด้านในวัดเลยนะ ด้านในโน่นพระเขากำลังสวดทำบุญกันเดี๋ยวพาเดินต่อ
คนที่เสียชีวิตก็เยอะ ชาวโลกแล้วก็
เป็นอาหารนะผม
นานาชาตินะ
อ่าข้าวขนมจีนข้าวเหนียวไก่ข้าวซอยคั่วก็มีนะอาหารแบบไทยๆนะผมข้าวซอยคั่ว
ประเทศจีนประเทศ
ของหวาน
ประเทศอะไรที่เป็นมิตรกับพม่าเขาก็ส่งคน
ขายเต้าหงเต้าหู้นะผมเหมือนตลาดนัดเนี้ยนะ
เนี่ยการทำบุญช่วยคนก็ถือว่าเป็นการทำบุญอย่างหนึ่ง
อ่าขาย
เขาบอกว่าคนเราเกิดมาเนี่ย
ครับผมคึกคักนะผม
มีคนช่วยมีคนสงเคราะห์นี่ถือว่ามีบุญแล้ว
ก็ดูดูผู้คนนะ อ่าตอนในวิหารนะเดี๋ยวโดนกองซ้ายเดี๋ยวจะพาไปดูที่เขา
มาแล้ว
ถวายเจดีย์ทรายเดี๋ยวดูบรรยากาศไปก่อน
ได้ได้ช่วยได้ทำบุญช่วยคนอื่นนี่มีบุญมากกว่าคนที่เกิดมาแล้วมีคนอื่นช่วย
บรรยากาศแบบไทยๆนะผม กับข้าว
คนอื่นช่วยอนุเคราะห์หรือว่าถือว่าได้สร้างบุญบารมีมาในอดีตชาติ
ขายผักก็มี นะผมขายก็ขายอาหารก็ขายดิบขายดีนะผม
แต่คนที่ไม่ช่วยคนอื่นนี่ได้สร้างบุญบารมีมาในอดีตชาติในปัจจุบันนี้ยังไม่ประมาทก็ยังช่วย
เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะผมตอนนี้ขายอาหาร
ทำบุญอะไรต่าง
อ่าบรรยากาศแบบพี่น้องไตๆนะผมการ
เป็นการช่วยชาวโลกผู้ร่วมโลกด้วยกัน
ถวายบุญ เจดีย์ทรายนะเขาอลังการงานสร้างเขา
ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนก็แล้วแต่ คณะสงฆ์ก็ได้ช่วยในส่วนนี้ไป
อ่าให้ดู
ปัจจัยที่ได้เกือบแสนนะเนี่ยตมาดูใน
กองทรายเขานะแล้วก็ อ่า
ในรายการของ เฟซบุ๊กของคณะสงฆ์ก็
ไม้อ้อต้นตุงอะไรต่างๆนะผมที่ผมเคยอธิบาย
ที่ ประมาณแสนนะของก็ประมาณสอง
เกี่ยวกับที่เขาประเพณีเขาทำบุญ
สองสามคันรถหกล้อ สองคันหรือสามคันรถหกล้อรถสิบล้อ ก็เอาไปมอบให้กับเจ้าหน้าที่ของของพม่าเขาส่งไปแล้ว
อ่า วิถีชาวบ้านนี่ชาวไตในเวลาเขามีงานนี่
พระเณรก็มรณภาพเยอะนะ
ศาลเจดีย์ทรายนี่เขาจะชอบนิยม
ที่อยู่ในโบสถ์ในศาลาวิ่งออกไม่ทันก็ถูกศาลงศาลาอะไรต่างๆเจดงเจดีย์
ถวายทำบุญนะ
วิหารโบสถ์ของเก่าเก่าแก่ก็พังทลาย
อ่าเด็กๆอ่าเด็กๆเขาก็มาทำบุญนะผมเด็กๆเขาก็มาทำบุญนะเพราะว่า
อันนี้เป็นภัยธรรมชาติที่ไม่สามารถที่จะกำหนดรู้ได้
อ่าตรงนี้นะถือว่าเป็นช่วง
ภัยธรรมชาติแผ่นดินไหว
อ่า
สึนามิน้ำท่วม
อ่าช่วงเทศกาลปีใหม่นี่เขาจะนิยมนะเจชาวบ้านชาวบ้านเขา
มันคาดการณ์ไม่ได้นะ มันคาดการณ์ไม่ได้ว่าจะเกิดเดือนไหนปีไหนเวลาเท่าไหร่ คาดการณ์ล่วงหน้าไว้ก็เพียงไม่กี่นาทีกี่ชั่วโมง
ที่สำคัญตรงนี้จ้อนะผมจ้อสีที่ผมเคย
ที่เขามีเครื่องไม้เครื่องมือที่ดีๆเขาก็จะบอกบางทีญาติโยมก็
แนะนำนะ มีข้าวต้มด้วย
อาจจะเตรียมตัวไม่ทัน
อ่าก็จะมีข้าวตอกดอกไม้ธูปเทียนอะไรต่างๆนะผมนะว่ามีการกรวดน้ำด้วยนะ
เตรียมตัวไม่ทัน สิ่งที่เราคาดการณ์และคาดคะเน พอที่จะรู้ได้คร่าวๆคือการทำคุณงามความดีทำบุญกุศล
ก็วิถี อ่าปีใหม่สงกรานต์ของชาวไทยที่เขาทำบุญกันผมรัฐฉานนี่
ทำบุญทำกุศลนี่แหละ
อ่ากลุ่มไทยลื้อก็ทำไทยขืนก็ทำนะไทยใหญ่ก็ทำนะเจดีย์ทราย
ว่าถ้าเหตุดีถ้าเหตุดีผลก็ต้องดี ถ้าเหตุดีผลดี ทำในวันนี้ก็มันก็เป็นสิ่งที่จะชำระจิตใจของเราให้
เดี๋ยวพาเดินดูต่อนะเดี๋ยวพาเดินดูต่อ
สะอาดบริสุทธิ์ ไม่มีความตระหนี่จนเกินไป
อาจจะมีธูปเทียนจะมีช่อมีตุงมีธูปเทียน
รู้รู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ให้กับคนรอบข้าง
บางคนกำลังทรายมาเป็นกำนะผมให้ดู
ให้กับ
เขาก็เอาทรายมาเป็นกำก็มีนะที่เขาจะทำบุญในวันนี้นะผม
ทุกๆที่ทุกๆอย่างนะ อันนี้ แต่สิ่งที่เรารู้ไม่ได้เหมือนกับภัยธรรมชาติหรือความตายหรือความเจ็บไข้ได้ป่วยความตายนี่เราก็รู้ไม่ได้แต่ความเจ็บไข้ได้ป่วยนี่รู้
ตรงโน้นนะ ผู้เฒ่า ต่อไปเขา
รู้ความเกิดขึ้นมาก็รู้ ความเจ็บไข้ได้ป่วยก็รู้แต่ความตายก็ไม่รู้ว่าจะตายวันไหน
บางคนก็เอาเงินด้วยนะเงินใส่ด้วยแล้วก็
แต่ถ้าประมาทก็
มี
ก็คือรู้นะ
ดอกไม้ธูปเทียนนะ สำคัญก็คือจ้อนะจ้อสีที่ผมเคย
ความประมาทเป็นหนทางแห่งความตาย
ผมเคย เอ่อเรียกว่าบอกเล่าเรื่องที่มาของจ้อสีจ้อสีหรือว่าตุงเล็กๆสามเหลี่ยมหลักสีนะผม
อีกเรื่องหนึ่งก็คือ เรื่องที่เกิดใน
ให้ดูกัน
เทศกาลสงกรานต์ก็คือเรื่องที่เกิดขึ้นก่อน แล้วเรื่องที่เกิดขึ้นใน ในปัจจุบันคือในการ
ตรงโน้นวิหารเขานะพระเขาอยู่ด้านในกำลังเรียกว่าเทศนาธรรมนะด้านด้านในโน่นนะ
พระพุทธเจ้ายังมีพระชนชีพอยู่ เรื่องนี้พอที่จะ
อันนี้กองทรายเขาเจดีย์ทรายเขาที่เขาทำบุญช่วงสงกรานต์ปีใหม่นะวันนี้ผมพามาชมนะผม
พอที่จะเชื่อถือได้เพราะเกิดในสมัยพระพุทธเจ้า เกี่ยวกับสงกรานต์ เกี่ยวกับสงกรานต์ในเรื่องที่เกิดกับพระพุทธเจ้าก็ประมาณนิดหนึ่งนะ
ก็ชาวไทยเขาก็นิยมนะผมเวลาจะเจดีย์ทรายที่จะเห็นเขา
เป็นการ เล่าให้ญาติโยมเป็นเครื่องประดับสติปัญญา
เอาทั้งเงินนะเอาทั้งปัจจัยเอาทั้งเงินมา
ว่าสงกรานต์มันก็มีที่มาที่ไป ไม่ใช่ว่าจะ ไป ตามเราก็รับวัฒนธรรมประเพณีมาจากพราหมณ์จากอินเดีย แล้วก็มาประยุกต์ให้เข้ากับวัฒนธรรมของพุทธศาสนา
จะมีจ้อมีตุงมีอะไรตรงมีอะไรนะเต็มหมดครับผม
ของชาวพุทธก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนิดๆหน่อยๆแต่ก็เน้นในเรื่องของการทำบุญทำกุศลทำคุณงามความดี
วิถีวัฒนธรรมเดี๋ยวผมพาเดินวนให้รอบๆนะ เด็กก็แต่งชุดไทยด้วย แต่การแต่งกายเขาเด็กๆเขานะผม
ตามหลักของพระพุทธศาสนา ในสมัยหนึ่ง
อันนี้ก็เอาตุงมา
ที่
บางคนก็มาแต่เมื่อวานวันนี้ก็มาด้วยนะจ้อน้อยตุงใจที่เขานิยมกันนะผมตุงชะตาราศีแล้วก็จ้อสีนะที่เขาจะมาทำบุญกันช่วง
องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ที่ วัดพระเชตวัน พระเจ้าแผ่นดินของแคว้นโกศลคือสาวัตถีก็คือพระเจ้าปเสนทิโกศล
สงกรานต์นะผม เต็มหมดตรงนี้นะ
ได้เสด็จเดินทางมาเข้าเฝ้า
อ่าตรงนี้ก็ทำแบบเป็นเจดีย์เล็กๆก็ทำไว้นะเดี๋ยวให้ดู
เพื่อที่จะถามเกี่ยวกับวันสงกรานต์
เพราะว่า วิถีวัฒนธรรมนี่แต่ละที่นี่อาจจะแตกต่างกันอาจจะเหมือนกันอาจจะคล้ายกันตรงนี้เป็นของ
ฤดูกาลของสงกรานต์เนี่ย เมื่อเสด็จเข้ามาเข้าเฝ้าแล้วก็ประทับในที่อันสมควร
กลุ่มชาวไทยนะ เน้นไปทางไทยขืนกับไทยลื้อนะผม
ที่หนึ่ง
ประเพณีเขาจะคล้ายๆแนวนี้นะ
แล้วก็อภิวาท ตรัสถามว่า ฤดูกาลฤดูร้อน เดือนห้าเดือนจิตมาสต่อนนี้ไปสามสี่เดือนเนี่ย
จะเข้า อย่าเดินดูวนๆรอบๆนะผม การทำบุญถวายเจดีย์ทรายแบบไทยๆเขา
มันซึ่งมันเป็นฤดูร้อนโรคภัยไข้เจ็บสมัยก่อนก็เกิดขึ้นเยอะโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับอาหารการกิน
คนเยอะนะ
น้ำดื่มน้ำใช้ นะสมัยก่อนไม่ว่าจะเป็นอหิวาตกโรค หรือเรื่องของน้ำดื่มน้ำอะไรที่ไม่สะอาดอาหารที่ไม่สะอาดอาหารที่มัน
การทำบุญเจดีย์ทรายของกลุ่มชาวไตนี่เขาจะทำ
เลยเวลาไปแล้วบางทีมันบูดมันเสีย
จริงๆแล้วก็ตรงนี้ผมเคยเห็นเขาตอน
เราก็ยังเอามา
งานบุญเข้าพรรษาก็ทำออกพรรษาก็ทำแล้วก็ตอนที่ช่วงสงกรานต์เขาก็ทำนะผม
เอามากินเอามาดื่มหรือ เมื่อมันเกิดโรคขึ้นมา อาหารที่จะนำโรคก็ กินเยอะกระจายไปไวโรคมันก็ติดติดกันคนตายเยอะ นะ
อาจจะมีผลไม้มั่งมีเงินมั่ง
ฉะนั้นควรที่จะทำยังไง
อาจจะมี
พระองค์ก็วิสัชนาแก้ปัญหาของพระเจ้าปเสนทิโกศลว่า
ขนมอมมั่งแล้วก็จะมีข้าวกับปลามั่งที่เขามา ถวายตรงเจดีย์ทรายนะ
ในช่วงเดือนเมษาเรื่องจิตมาสเดือนห้าไปเนี่ยพระอาทิตย์ย้ายมาตรงนี้
บางคนก็กำลังเดินทางมาถึง ด้านในโน่นนะเป็น
จะเกิดโรคระบาดโรคภัยไข้เจ็บ
วิหารเขา ตรงโน้นเป็นร้านขายของตะกี้ผมพาไปชมเดี๋ยวจะพาไปชมอีกนะผมตอนนี้มาดูเขาทำบุญก่อเจดีย์ทราย
ให้ชาวโลกให้มนุษย์ทั้งหลายนั้นอย่าประมาทในเรื่องศีลเรื่องทาน ในเรื่องศีลในเรื่องทานในเรื่องของการทำคุณงามความดี
อันนี้เขากำลังเอาตุงมานะผมตุงชะตาราศี
มีความเป็นอยู่ที่ไม่ประมาทไม่ว่าเรื่องอาหารการกินที่อยู่อะไรต่างๆโดยเฉพาะ
เพราะว่าตุงนะต้นแล้วก็จะมีต้นไม้อะไรต่อมีอะไรดอกไม้ต้นไม้นะ
ในเรื่องของศีลในเรื่องของทาน แล้วก็ถึงเวลาก็ ให้ไปรดน้ำพระสงฆ์องค์สามเณร
ตัวนี้เป็นไม้อ้อนะผม
สถานที่สถูปเจดีย์ต้นศรีมหาโพธิ์อะไรต่างๆปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยสัตว์
ที่สำคัญให้ดู จ้อสีนะที่เป็นสีสีนี่เขาจะนิยมนะผม
ปล่อยเต่าอะไรต่างๆเพื่อเป็นการสงเคราะห์
นี่ขาดแทบไม่ได้ต้องมีนะผม เรื่อง เรื่องจ้อเรื่องจ้อนี่ผมเคย
เป็นการสะเดาะเคราะห์
อธิบายที่มาที่ไปในคติความหมายของการทำบุญถวายจ้อสีนะผม
ปล่อย ของสัตว์เหล่านี้ แล้ว
เนี่ยละก็มันมีคติความเชื่อของกลุ่มแต่ละกลุ่มนี่มันไม่เหมือนกันเนาะ
ไม่ประมาทในเรื่องของ
บางที่อาจจะไม่มีบางที่อาจจะนิยมใช้นะผม
การให้ทาน ในการรักษาศีลการเจริญเมตตาภาวนา อย่างนี้ก็จะทำให้ ผู้นั้นนั้น
อันนี้เขาก็เอาเอาทรายมาเป็นกำนะผมถวายเจดีย์ทรายตรงนี้นะ
มีชีวิตอยู่ รอดพ้นจาก สงครามไปแต่ละปีแต่ละปีอย่างนี้เป็นต้น อันนี้สรุปคร่าวๆสรุปย่อๆนะ สรุปคร่าวๆสรุปย่อๆใน
ครับเรื่องราวเรื่องราวการถวาย เจดีย์ทรายแบบกลุ่มชาวไตเขาครับผม
เรื่องของสงกรานต์ที่พระเจ้าปเสนทิโกศล
วิถีคติความเชื่อเขา
เดินทาง
อ่าตัวนี้เป็นตุงเล็กๆนะแล้วก็มีเงินด้วย
เสด็จไปถามปัญหาในเรื่องของวันสงกรานต์
อ่ามีตุงเล็กมีเงินด้วย
เราสรุปก็หน้าร้อนก็มีโรคภัยไข้เจ็บอะไรต่างๆปัจจุบันนี้โลกมันเปลี่ยนเลยนะ
อันนี้ก็
อะไรต่างๆสิ่งที่เราไม่คาดคิดก็จะเกิดขึ้นตลอด
เอ่อ
เออบางคนก็ว่า
ชมบรรยากาศแบบพิธีของชาวไตเขางานบุญช่วงสงกรานต์ปีใหม่เมืองเขานะ
ไม่มีให้ที่ย้าย
รัฐบุญตาลเจดีย์ทราย
เอาประกาศญาติโยมที่เป็นเจ้าของรถ
ที่เขาเอาทรายมาถวายนะบางคนก็มาเป็นกำมือก็ได้
ฮอนด้า
จ้อสี
รถฮอนด้าห้ากไก่ทอปุเท่า
จ้อสีนะหรือว่าตุงเล็กๆนะที่เขานิยม
ห้าแปดสี่สองกรุงเทพมหานคร
เอามาปักตามเจดีย์ทรายนะผม
ให้ขยับด้วยนะคนที่เป็นเจ้าของรถห้ากไก่ทอปุเท่า ห้าแปดสี่สอง ห้าแปดสี่สองกรุงเทพรถยี่ห้อฮอนด้าให้ขยับด้วย เออคำว่าห้าแปดสี่สองนึกได้วันนี้เป็นวันวันโชคดี
บางที่ก็จะมีการหยาดน้ำกรวดน้ำลงตรงเจดีย์ทรายตรงนี้นะผมบางที่นะ
เออวันนี้เป็นวันรวยวันโชคดีนะ
อ่าบางคนก็มาถ่ายรูปกันนะผม
ไม่รู้ว่าใครรวยใครโชคดี
ก็มาถ่ายรูปกันไปที่ลึกไปดู
ใครโชคร้าย ก็แล้วแต่ ญาติโยมมาทำบุญวันนี้ก็ถือว่า
อ่าจะมีต้นตุงนะฮะแล้วก็จะมีต้นไม้ที่เอาเอาตุงมัดห้อยแล้วก็จะมีดอกไม้ธูปเทียนอะไรต่างๆนะผม
ได้ได้ทำบุญนะไม่แน่ช่วงบ่ายๆโชคดีก็ได้ เออ
อ่าที่เขาเอามา
มีอยู่สองวันเนี่ยนะเดือนหนึ่งมีอยู่สองวันคือวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกบังเอิญวันที่วันที่สิบหกพอดีด้วย นะแต่มาก็ลืมนึกไปถ้าไม่ได้ประกาศทะเบียนรถนะ
วิถีชาวบ้านเขา การทำบุญ วิถีชาวบ้านเขา
รถฮอนด้าห้ากไก่ทอผู้เท่าห้าแปดสี่สอง นะช่วยขยับด้วยนะใครเป็นเจ้าของก็ มีรถที่เขาจอดด้านหลังเขาจะขยับมันขยับไม่ได้จะออกก็ออกไม่ได้
อย่างที่เห็นนะบางคนก็กำลังถือมานะผม
ก็ คนที่เป็นเจ้าของรถก็ขอความกรุณาไป
กำลังถือมานะเดี๋ยวก็จะมาปักตรงทรายตรงนี้นะ
ไปขยับไปย้ายเอาไปจอดที่ด้านหลังวัดก็ได้นะ
อาจจะมีไม้อ้อจ้อตุง
ด้านหลังวัดมีที่จอดรถ
ต่างๆนะผมที่เขาจะมาทำบุญตรงนี้นะ
ตอนเช้าวุ่นวายตอนบ่าย ตื่นเต้นตอนเย็นหน้าแห้ง
นี่จ้อสีนะผมจ้อสีที่ผมเคยเล่านะเขาจะต้องมีเตรียมมาตลอดนะจ้อสีจ้อสีตรงนี้นะผม
นี่เป็นปัญหานะ ตอนเช้าวุ่นวาย ตอนบ่ายตื่นเต้นตอนเย็นหน้าเศร้า
ครับผมนี่คือหนึ่งในเรื่องราวของการตานตุงตานเจดีย์ทรายตาน
รู้ก็ช่างไม่รู้ก็ช่าง
ทำบุญในวัน
ไม่ใช่รถรางรถเมล์รถไฟ
สงกรานต์ปีใหม่เมืองของชาวไทยผมมาถ่ายทำที่ชุมชนผาแตกประคำเขา
ปัญหาก็คือรถอะไรที่ขี่ไม่ได้
ตรงโน้นวัดเขาได้เดี๋ยวผมพาดูต่อนะเขามียังมีหลากหลายอีกช่วงสงกรานต์ปีใหม่นะผม
รถที่ขี่ไม่ได้ก็คือลอตเตอรี่
เดี๋ยวดูต่อนะครับ